สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเย็นครับ เมื่อกี้แวะไปร้านค้ามาซื้อน้ำกิน พอดีได้ปลานิล ไม่ใช่ปลานิลครับปลาขาว นี่ยังพะงับพะงาบอยู่เลยเนี่ย แต่สีไม่ มันเป็นที่น้ำครับ น้ำมันใส มันเลยสีขาวครับปลานิลมา2 โลครึ่งครับผม 75 บาท โลละ30 บาทตัวเดียวพอดีแล้วครับ ได้ต้มยำเย็นนี้ ต้มยำกับทอดให้ลูก ยังพะแงบพะแงบอยู่เลยนะเนี่ย ยังไม่ตายสักตัวเลยเอามาสดๆใหม่ครับผมเดี๋ยวลงมาทำเลย ขึ้นไปเอาอุปกรณ์มาทำก่อนเดี๋ยวทำเค็มตากแดดไว้พอดีเพิ่งจะกินหมดครับทำรอบที่แล้วทำเลทำป่าเราย้ายจากฝั่งโน้นมาครับ มาอยู่ในร่ม ก็2 กิโลครึ่ง 75 บาท ใช่ป่ะ60 75 บาท โลละ10กับโลละ30ครับ ตัวเล็กก็มีกว่านี้อีกผมว่าจะเอาตัวเล็กนะแกบอกเอาตัวใหญ่ไปเลย ใหญ่ก็พอดีกำลังกินครับผมฝ่ามือนึงประมาณฝ่ามือ ก็ทำปลาเค็มก็ไม่น่าเกลียดครับ ต้มยำก็กำลังดีทอดก็กำลังดีครับผมแต่ไซส์เล็กลงกว่านี้หน่อยก็ทำปลาเค็มก็อร่อยครับผมมันแห้งเร็วแล้วก็ มันบางมันแห้งเร็วแล้วก็ทอดกรอบๆเดี๋ยว จัดการเลยนะครับ ดูไกลๆนิดนึงเนาะทำเป็นบางๆครับผมนึกว่าจะมาเทปูนเทเอาหินมาลงอีกวันนี้ก็ไม่มาอีกจันทร์ยังไงไม่รู้หรือว่าพอแค่นั้น พอแค่นั้นก็ได้อยู่แถวนี้ไม่มีปัญหาหรอกมันไม่ติดลมครับถึงหน้าบ้านเจ๊หมูน้อยๆก็ลงให้เขาอีกสักคันรถหนึ่งให้มันสูงครับไม่น้ำจากข้างนอกจากฝั่งนี้ไหลเข้ามาข้างในได้เร็วก็พอแล้วเอ้าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ เดี๋ยวทำปลาก่อนแหละมัจฉาปานินมัจฉาปานินอีกแล้ววันนี้เอากระสอบมาลองครับผมเดี๋ยวเก็บมันลงตรงนี้เดี๋ยวเอาเก็บไปทิ้งที่อื่นมันจะดูน่าเก็บไม่เหมือนฝั่งโน้นครับฝั่งโน้นยังเอาน้ำไล่ลงมาได้ เสียงเราก็ใช้ เก้าอี้มีตั้งตั้งตั้งฮะปลานิลยังสดๆ แหมคันหลังเลยนะ เอาถุงมือก่อนครับ ไม่ครบสูตรเดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนลืมกรรไกรตัดและถุงมือ กับก็ เอโคแล้วปลานิลล้างเราสำเร็จแล้วครับเสด็จน้ำนิดนึงเหลือแต่ไส้กับ ไข่ไข่กับไส้ไข่กับไส้ไส้กับไข่ เอาไว้นี่ก่อนเสด็จน้ำก่อน ไส้กับไข่กับครี่ครับผม นี่ แยกไส้แยกไข่ออกจากกันก่อน ใส่ต้มยำ อย่างนี้ ไป ยังไม่ได้ดี ไข่ก็โดนมีดแตกไปด้วยครับ ดีจริงๆ ไม่น่าเลยดีใจเลย ใส่สักนิดหนึ่ง ใส่ขมๆสักหน่อย ยิงต้มขมๆใส่ดีสักเม็ดหนึ่งไปโอ้อร่อยแต่ไม่ใครกินด้วยครับเขาบอกมันเหม็นคาว คาวปลา เนื้อปลาดาครับปลานิล วันนี้จะเดี๋ยวเอาไปเอาใบมะขามอ่อนครับหน้าปากทางเข้าบ้านปากซอยเข้าบ้าน มีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อนเรียบร้อยไปหมักปลาหมักอะไรก่อนครับ ไส้ก็ไส้ที่ ขาวๆใสๆครับผมไส้ดำๆนี่ก็รีบทิ้งครับรีบทิ้ง ใสๆนี่มันนี่เดี๋ยวเด็กๆมาจัดการต่อ โอเคอยู่ ติดแบบวันนี้ไม่เท่าไหร่พรุ่งนี้ ไปครับเดี๋ยวขึ้นข้างบนบ้านแล้ว รดน้ำต้นไม้ก่อนขึ้นบนบ้านแล้วก็จะไปหมักไปอะไรไปเนาะค่อยมาดูกันครับว่าทำอะไรกินกันบ้างครับก็เสร็จทุกอย่างแล้วครับผมเดี๋ยวขึ้นไปหมักเนาะ หมักแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเครื่องต้มยำอะไรก็ว่ากันไป กับก็ หมักปลาจัดการกับปลาเสร็จแล้วครับหมักทิ้งไว้ก่อนทีนี้จะมา เปลี่ยนจากลาบนะครับไม่เข้ากันแน่ทอดปลาแล้วก็ ต้มปลาต้มส้มตำ เดี๋ยวสับมะกอก่อนครับผม ในบ้านก็ทำงานเร่งงานครับตอนนี้เดี๋ยวไปส่งงานก็โทรตามงานแล้วก็เลย ต้องจัดการเองหมดทุกอย่าง อ่ะ เป็นมารอบที่4ที่5แล้วครับโปรยข้าวสารให้กินนะเหมือนเดิมครับผมมาเหมือนเดิมทุกวัน ไม่กลัวครับอยู่นี่ประมาณสัก1.50 เมตรครับนับคืบเลย1.50 เมตร ใช่ไหมไปแล้ว ขึ้นยอดเสาไฟ ได้อะไรไม่ได้ก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวครับ นึ่งข้าวแล้วก็ วันนั้นก็คือ หมูครับ ครับ ลอตเตอรี่ก็ยังไม่ได้ตรวจครับก็ยังติดโน่นนี่นั่นก็เมื่อกี้ก็ขึ้นไปเอาข้าวมานึ่งครับปิดเตาแล้วข้าวมานึ่งยังไม่ตรวจลอตเตอรี่เลยแต่ว่าที่ซื้อให้แม่บ้านน่ะ ไม่ถูกครับเลข 034 ไม่น่าจะใกล้เคียง045ก็ไม่น่าจะใกล้เคียง982ไม่น่าจะใกล้เคียง4554ก็ไม่น่าจะใกล้เคียงแล้ว ก็ต้องมาลุ้นดูว่าไอ้ที่ซื้อไว้นะมันตัวไหนมั่ง อยู่หลังโทรศัพท์แล้วมีในเคสโทรศัพท์มีช่องใส่ ก็จะประมาณเดี๋ยวทำกับข้าวแล้วกินข้าวเย็นยังไงก็เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรรบกวนเสียงเพลงเสียงอะไรรบกวนก็น่าจะต่อเป็น EP 2เป็นการต่อไปครับผมเป็นคลิปต่อไปนะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปลุ้นหวยก่อนว่าถ้าถูกไม่ถูกก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง กับข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วครับผมนึ่งข้าวเหนียวเนาะเสร็จเนี่ยมาย่างหมูให้ดูครับ 3-4 ชิ้นนี่ครับเดี๋ยวก็ บ้านกำลังเร่งงานกำลังจะเสร็จแล้วครับน่าจะย่างหมูสุกครับ ต้องต่อขาครับผม ต่อนิดนึงอันนี้ก็คือ ไอตัวกันลมของแก๊สปิกนิกครับผม มันไม่ได้ใช้งานแล้วมัน เปลี่ยนนี่มันยกตัวมันก็เลย เอามาตัดครับตัดขอบล่างออกแล้วก็มาตั้งเวลาเราผ่านถ่านเราแรง ไฟเราแรงเราก็เอามาย่างก็โอเคครับ โอ้ยซื้ออีกแล้ว แต่ขี้เหล็กครับผมแต่ก่อนเป็นขี้เหล็กขาวครับออกมาตอนนี้เป็นดอกแดงเลยเป็นขี้เหล็กแดงแต่มันก็ไม่ขมขนาดนั้นนะ แต่แล้วครับตั้งแต่ตัดเอาดอกมาแกงกินมื้อสุดท้ายก็คือเมื่อเช้านี่ครับกินกับข้าวต้มด้วย ก็ต้มมาตั้งหลายวันนะครับผมต้มทำเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วล่ะคือใส่ฟิตไว้ครับแข็งปักแล้วก็เราจะกินแล้วก็อันนี้กำลังแตก เดือดยอดใหม่ครับขออภัยครับผมเลยนิดนึง แตกยอดใหม่นึกว่าจะเสียชีวิตไปแล้วนึกว่าจะตุยไปแล้ว แล้วก็ตัดแค่นิดนึงครับผม แล้วก็มีปลูกต้นนี้ครับที่บอกว่าไป อุทัยธานีมานะด้วนเลยแห้งแกรกเลยครับเนี่ย จะตุยแล้ว ต้นนี้เป็นคือต้นหลักทีนี้เป็นกิ่งแตกออกมาครับเป็นต้นหลักแทนนะนึกว่าจะตุยแล้วนะครับ ได้ขี้วัวเพชรบุรีมาจากอุทัยไปเพชรบุรีมาได้มาเป็น ออกยอดแดงเขาบอกขี้เหล็กขาว ก็เลยเอาลงถังไว้ นี่ครับผมเอาลงดินไว้แล้ว ก็ถ้าปีนี้รอดก็น่าจะถึงตุลาปีหน้าก็น่าจะต้นสูงประมาณเนี้ย เลยโอเคครับผมเป็นคนชอบกินเนาะอย่างว่าแหละครับอย่างที่บอกไป มาเรามาดู ข้าวหมูย่าง คอหมูย่าง คอหมูย่าง มันก็จะยากลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าอะไรอะ ใส่น้ำตาลครับผม แล้วก็ซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่สามเกลอ ตำพริกกระเทียมนะครับ จริงๆก็แทบจะสุกแล้วล่ะ เอานิดนึงครับผม เพื่อความชัวร์ มันก็ดำดำเพราะน้ำตาลครับ ซีอิ๊วดำก็ดำอยู่แล้ว เมื่อกี้ก็ชิมไปแล้วครับ แล้วก็ไอ้ที่ทอดไปก็ทำแบบนี้ ถ้าทอดก็ใส่น้ำมันไปนิดๆครับ ให้น้ำมันเขาออกไปเบาๆครับ แต่นี่ลดจากตรงนี้ลงมาก็เลยอาจจะนิดนึงครับ ไฟก็อ่อนแล้วล่ะ แต่ลูกหิวครับผม เดี๋ยวทำให้ก่อนครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่บ้านเสร็จงานแล้วไปส่งงานก่อน เอาผ้าไปส่งกันครับ ผ้าเสร็จ อันนี้ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะ นิดเดียว ใกล้แล้วล่ะ ลูกน่าจะหิวอยู่ ดูแล้วน่าจะโซกันมาทุกคน มะขามไปเก็บมาแล้วครับเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยแล้วมะขาม ครับ ตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำเนาะ ไม่ได้เปิดแฟลชครับผม ให้ดูกันแบบ เติมถ่านไปนิดนึงครับ เมื่อกี้ขึ้นไป หมูย่างเสร็จแล้วก็ลงมาต้มน้ำปลาสองตัวครับ เปิดไฟข้างล่างไว้ ก็เปิดไฟข้างบน ในตรงกลางครับ จริงๆ เอาไปไว้หลังบ้านแล้ว มีหลายหลอดครับผม ว่าจะมาติดตรงนี้ด้วย ตรงเสานี่ ไปทำข้าวข้างล่างอ่ะ จะได้สะดวกสบายครับผม ไปน้ำล้างหน้า เดี๋ยวทำครัวข้างหลังบ้านเสร็จก็น่าจะ ข้างหน้าบ้านก็คงจะไม่เท่าไหร่ละ จะทำข้างหลังบ้านนะครับ สะดวกสบายโล่งๆครับ ไม่ให้ดูครับ ใส่ยอดมะขามอ่อนครับ ยอดมะขามอ่อน แล้วก็เมื่อกี้ไปลองชิมฝักมะขามอ่อนดู โอ้โห เปรี้ยวจริงๆ ลงไปฝักหนึ่งเมื่อกี้นี่กับเกลือ ลงเลย แต่ก็น่าจะเปรี้ยวอยู่ ไม่เปรี้ยวเดี๋ยวก็ค่อยเติมเอา บรรยากาศตอนเย็นข้างหลังแบ็คกราวด์อาจจะสวยครับ แต่ตรงนี้ก็อาจจะมืดนิดนึงเนาะ อ๋อ ว้าว มาดูต้มปลาเรากำลังเดือดปัดๆเลยครับผม ใส่ไส้ปลา ใส่ขี้ปลาลงไปด้วย แซ่บแน่นอนชัวร์ เดี๋ยวดับคาวด้วยใบกะเพราครับผม ใบกะเพราก็อยู่โน่น สักนิดนึงครับผม เตาถ่าน ส่วนข้างบนก็ลูกสาวก็กินแล้วครับ ย่างคอหมู เสร็จแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งครับ เหลืองๆ ที่นั่น ก็หวยรอบนี้ก็ไม่ถูกครับผม 45 เขาเนาะ 54 ก็โดนนั่นครับผม ตาวไปแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ ค่ำจะประมาณนี้ครับ 6 โมงกับทุ่มหนึ่งนิดๆครับ เราข้ามไปเหมือนเดิมเนาะ เหมือนสองสามคลิปที่แล้วอะครับ ไปลงดีๆ ลงดีๆ เช้าก็ข้ามกลับมานอน นอนฝั่งนี้ไม่ได้ครับ ไม่มีที่นอน ไปแล้ว